ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลบเพื่อนใน rov นะครับมาซิว่าลบเพื่อนใน rov เนี่ยทำยังไง วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะฮะ สมมติคุณเปิดเข้าเกมใหม่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ก่อนอื่นนะครับต้องขอบอกก่อนนะครับว่าที่ผมมาสอนนะครับก็คือไม่ได้จะสร้างความแตกแยกแก่ทุกคนใน rov แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่านะครับเป็นวิธีการบอกเฉยๆนะถือว่าบอกเฉยๆนะผมไม่ได้แบบไปยุยงส่งเสริมให้ใครแบบลบเพื่อนกันเนาะโอเคครับสมมติคุณเกิดเปิดเข้าหน้าหลักเนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้คุณมองไปที่ด้านล่างนะครับ เห็นไหมตรงรูปสองคนด้านล่างนะ เนี่ยจะตอนแรกมันจะมันจะมาอยู่ตรงนี้ไหมให้อยู่ตรงที่หน้าคนนะแบบนี้กดเข้าไป ปุ๊บเสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยผมต้องขอบอกว่าส่วนตัวผมเนี่ยตอนแรกหาไม่เจอเว้ยหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับหลังจากนั้นกดไปที่เพื่อนปุ๊บ นี่แหละฮะ <laughs> นี่แหละครับส่วนวิธีการลบเพื่อนนี่ก็ง่ายๆเลยนะครับแค่กดไปที่ถังขยะนะครับเราก็จะสามารถลบได้แล้วนะครับเห็นไหมมันจะสมมติคุณอยากลบเพื่อนคุณก็กดยืนยันไปเลยนะครับส่วนผมเนี่ยยังไม่ได้รับคำขอนะวิธีรับคำขอเพื่อนก็จะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดีไม่ดีเดี๋ยวอาจทำคลิปแยกอีก <laughs> แม่เอาให้มันครบนะเอาให้มันครบนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการโอ้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ไผ่นี่ อะไรอ่ะ โอ้โหคุณหลอกดาวเนี่ย โอ้โห คุณหลอกดาวดิแม่งเอ้ย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการลบเพื่อนง่ายๆนะฮะย้ำอีกทีนะฮะขั้นตอนแรกให้ไปตรงรีบฝั่งซ้ายนะฮะจะมีรูปคนสองคนยืนซ้อนกันอยู่ให้กดเข้าไปหลังจากนั้นนะครับให้กดคำที่เพื่อน แล้วก็กดไปที่ถังขยะ ปุ๊บก็สามารถกดลบเพื่อนไปนั่นเองครับง่ายๆเลยนะครับสำหรับใครที่เพื่อนเต็มนะครับและอยากจะเคลียร์เพื่อนออกไปเพื่อจะรับเพื่อนคนใหม่เข้ามาเนี่ยก็สามารถทำตามวิธีนี้ได้นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายไปเลยไป แต่ไม่ได้ไล่นะก็คือมันไอ้นี่แล้วไงคือผมเนี่ยจะก็คือจะทำให้มันครบแปดนาทีนะถ้าใครอยากดูต่อก็ดูต่อได้เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากดูต่อก็สามารถปิดไปได้เลยนะก็มันครบแปดนาทีแล้ววิธีการลบเพื่อนก็จะง่ายๆนะ ถ้าถามว่าเอ้ยพี่พี่ไปลบเพื่อนเนี่ยพี่ต้องขัดใจกับใครแน่เลย แน่นอนครับแน่นอนครับพี่มีอยู่แล้วครับเพื่อนเพื่อนพี่เนี่ย แหมมันต้องมีอยู่แล้วมันต้องมีอยู่แล้วนะคำว่าขัดใจเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วนะแต่ว่า จริงๆตอนแรกก็คือตอนแรกอาจจะลบพี่ก็หาแม่งกูหน่อยวะ เครียดเลยเครียดนะแต่พอแบบว่าหาเจอแล้วไม่ลบก็ได้แค่ไม่ต้องมาชวนเล่นก็พอนะฮะ คือต้องต้องบอกว่าสาเหตุมันนะคือผมอะ คือตอนแรกผมก็ผมจะขึ้น Supreme นี่แหละแล้วทีนี้ผมก็เห็นเพื่อนใน เพื่อนในนี้ on พอดีผมก็เอ้ยสักหน่อยละกันเพื่อนมามาเลยเพื่อนมาเล่นด้วยกัน แหมมาคุณ แล้วทีนี้แบบว่าเล่นคือมันไม่ได้อะไม่หมายถึงว่าแบบว่า คือเขาปิดเสียงอะแล้วเวลาเราคอเกมอะมันไม่มันไม่นี่ไงมัน มันไม่ได้ไปในทางเดียวกันไงทีนี้ผมกดห้าน้องเข้ามาเขามาอีกคนหนึ่งเป็นห้าคนนะครับก็ทำการ นัวๆเลยก็คือผมแบบโหตอนแรกผมแบบเฮ้ยน้องทำไมเล่นแบบนี้น้องไม่ฟังพี่เลยไม่เปิดไมค์ฟังพี่ น้องไม่เดินเติมเกมไปเติมบางทีเติมมันเติมให้พร้อมกันไงบางทีมันต้องใช้กอเกมแล้วเวลาแรงสูงๆอ่ะ ก็ไม่สูงหรอกคอนประมาณคอนยี่สิบสามสิบดาวช่วงนั้น โอ้โหแล้วว่าเกมนั้นแพ้ผมแบบเคืองเลย ผมหาเลยว่าลบเพื่อนยังไง <laughs> ผมหาเลยว่าลบเพื่อนยังไงเนี่ยอุ้ยแรงอะนะเจ็บไหมนะเอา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 ไม่กลับอีกเอาเอาเอา โอ้พระคุณ ทำไมไม่ไปเล่ามันอันตรายดิ อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดี เพราะเธอนั้นไม่ปวด เฮ้ยอะไรไม่ปวดอะไรไม่ปวดไข่ ไข่นะไข่นะใจเย็นนะ เอาดิ ปึ๊บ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 โอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุกแล้ววะกระตุกแล้ววะสามสิบ frame rate เฉยวะโอ้โหคลิปนี้คนดูเป็นล้านสามสิบ frame rate ได้ไงเนี่ย จบละจริง ถ้าใครแนะนำตัวที่หนึ่งหนึ่งโหดนะผมก็แนะนำตัวนี้นะชนะหลายตัวอยู่ครับฟินิก ตีป้อมเร็วนั่นเลยแล้วเกมเนี้ยคือแบบว่า มันวัดกันที่ใครตีป้อมเร็วกว่านะครับยิ่งใครเคลียร์ป้อมเร็วเนี่ยยิ่งมีโอกาสชนะสูงเนาะ ฉะนั้นก็แนะนำนะตัวนี้นะครับโหดอยู่ด้วย บาทนี้ จะมาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดีถ้าคุณมาคุณตายนะผมพูดแค่นี้แหละ ถ้าคุณถลายมาในป้อมผมกูจะตายนะครับ จะไหลมาในป้อมผมกูจะตายนะฮะฮะ ที่เราออกกันไปชิ้นหนึ่งก็ได้นะครับ เอ้ยตายเลยว่ะเฮ้ยปาดเกินไปว่ะ เกินไปจริงเกินไปจริงอันนี้เกินไปจริง จริงจังกระมังซักผ้าดูนะดูนะตีป้อมเร็วดูเร็วไม่ดูนะ คือต้นแล้วเกมแล้วพอโหมดหนึ่งหนึ่งอ่ะมันอัพมาใหม่อ่ะก็ยิ่งตัวไหนตีป้อมต้นเกมเร็วอ่ะก็ยิ่งโกง ดูดิสี่พันแล้วนะ ประมาทไม่ได้นะครับเลือดเราเหลือแค่เท่านี้ กิ้งไปตายไม่รู้เรื่องนะฮะ เฮ้ยทำไปเล่นไปทำไปเล่นไป นี่ไง step back อะดิเถอะ เกือบแพ้แล้วกู เครียดไหม เอาพาราเซตามอลไหม เอาพาราเซตามอลไหม มาดิ กิ้งก่อนทีหนึ่งโอเคชนะครับ เกือบละเกือบละ เกือบแพ้ละ ก็จะประมาณนี้นะดูเหมือนคลิปจะไม่ถึงแปดนาทีไปเนี่ยต้องกดอีกตาหนึ่งแม่งเอ้ยเจ็บไวไปหน่อยโทษที ไอ้นั่นเครียดแล้วทำไมมึงไม่ตาย ทำไมมึงไม่ตาย เดี๋ยวซ่าว่ะแรงอะไรเนี่ยคอนนะ ถึงกับท้อเลยทีเดียวเชียวนะถึงกับท้อเลย กดบีกเจอคนเดิมไหมเนี่ยเมียวซ่าจริงๆผมอยากเจอฟอร์เรนนะเพราะว่าผมหงำแม่งเหลือเกินคลิปที่แล้วเนี่ยผมแพ้ฟอร์เรนติโน่เว้ยทุกคน แล้วผมแพ้มันมาตลอดเว้ย ผมก็เลยแบบว่าต้องผมต้องทำอะไรสักอย่างอะ ตัวนี้มันผมว่ามันสำหรับตัวเนี้ยเจอกับเวลาเจอฟอร์เรนนะมันต้นเกมนิดๆนะ โอ้ยหล่อเลี้ยวแม่งเอ้ย เจอตัวอะไรก็ไม่รู้แม่ง อ่าผมจริงผมเคยเจอมันอยู่นะตัวเนี้ยคือเราต้องรอมัน dash ก่อนนะครับ รอมัน dash ก่อนแล้วเราค่อย แล้วเราค่อยเข้าแล้วเราค่อยกด skill หนึ่งนะถ้าเรากด skill หนึ่งก่อนที่มัน dash เนี่ยจะจะไม่ได้นะครับนี่มันเซียนอะเซียนเกิน เซียนอะไรขนาดนั้นนะฮะมาดิโมสเปกบาติเบบะติปาติบารุยบเตสเปดเบปับ เอาอัพหนึ่งนำเนาะมันก็ไม่มี dash หนึ่งสองต้นเกมเราได้อยู่เนาะเพราะเราขี้แตกไงดูดิ ขี้แตกอะเด ถ้าเขามีสองเมื่อไหร่ก็ต้องระวังนะครับเวลาเรากด skill หนึ่งเนี่ยต้องรอเขา dash ก่อนนะ มันก็จะเป็นเกมวิทยาเอ้ยมึงมึงมึง dash ก่อนเปล่าอะไรเงี้ยเออ กดดันกันครับ พลาดแล้ว flicker มาทำไม dash ไปแล้วครับตายอย่างเดียวจังหวะนี้ นี่ครับ แต่ก่อนจริงๆผมก็เล่นฟินิกนะแต่ก่อนโหมดหนึ่งหนึ่งอะแต่ผมตอนนั้นผมจำได้เลยมันอัพเพจอัพ patch ใหม่แล้วแบบว่า ฟินิกสู้ฟอร์เรนไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนนะครับไม่รู้เปลี่ยนทำไมนะหมายถึงว่าผมมันไม่รู้เปลี่ยนทำไม <laughs> ตัวมันก็โหดอยู่นะครับ ผมลืมไปได้ไงลูกรักโหมดหนึ่งหนึ่งผมเนี่ย ตีป้อมนะไม่ตีคน <laughs> เออเอาดิตีป้อมเว้ยตีป้อมมันนัวนัวไปนัวนัวไปจังหวะนี้ไอ้ฟินิกฟิกกี้ flicker ออกเลย นัวป้อมไปครับเนี่ยต่อไปเนี่ยของจริงแล้วครับมันเขาเมียนติแล้วนะน่าจะยากกว่าเดิมนะครับ เอาจริงถ้าถ้าถ้าเขาเริ่มแรงเนี่ยเราก็จะสู้ไม่ได้นะดีไม่ดีต้องออกกันเวทด้วยนะครับ อาจจะต้องรอเป็น wave หน้าๆเลยนะเพราะว่า เพราะว่าอ่าคลิปมันนี่ครับ ได้ดิได้เลยเล่นเลยไหมถ้าถ้าตานี้ไอ้นี่คือคือแพ้เลยนะ เอ้ยไม่ตาย ระเบิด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  โอเคเยี่ยม นึกว่าระเบิด นึกว่าอันติไอ้นี่มันระเบิดนะครับเฮ้ยเลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย เร็ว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 พันเดียวสองพัน อ้าวแม่งเอ้ยไม่ทันไม่ไม่นะ ไม่ไม่นะ ชิบหายละจบไม่ลงครับเฟนิกซ์มาต้นเกมมาเลยเวทละกู ต่อไปต้องออกเป็นของเวทแล้วนะเพราะว่ารู้สึกว่าเราเริ่ม โดนกระแทกหัวใจนะเธอกันมากระแทกหัวใจตอนนี้อันตีของเขามาแล้วนะอันตีเขามาเร็วอยู่ ป้องกันนะครับออกเป็นทอยก็ได้นะ เราขอแค่ได้กิ้งพอนะครับ โอเคคิดไวมาก ถ้าเขาชนะเราตอนนี้แล้วเขาเขาก็ต้องไฟแล้วนะไฟไฟเตอร์นะรอเขากิ้งกัน ปึ๊บ เออชนะ ก็จะมานี้นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครอยากชนะโหมดหนึ่งหนึ่งเนี่ยแนะนำตัวนี้เลยครับเฟนิกซ์เนี่ยตัวที่ อยากชนะเดี๋ยวลอง search ดิ rov อยากอะไรอะ อันดับหนึ่ง ชนะ ชนะทางชนะฟอร์เรน หนึ่ง rov หนึ่ง วี หนึ่งเดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกแล้วกันนะครับก็จะวันนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วหวังว่าทุกคนจะรู้วิธีการลบเพื่อนนะครับแค่กดไปตรงนี้เองนะฮะแล้วกดไปที่เพื่อน กดลบไปเลยครับ แล้วก็วิธีลบความสัมพันธ์ทำไง อะไรอ่ะ คู่หูต้องมาก่อนนี่ โอเคแล้วเจอกันเพจสิบสองบ๊ายบายครับเจอกันครับ